ฮือฮาสุด ก้อยรัชวิน บุกเซอร์ไพรส์อุ้มท้องใหญ่ออกรายการ ทำเอาหลายๆคนต่างเซอร์ไพรส์แบบสุดสำหรับว่าที่คุณแม่ลูกสอง ก้อยรัชวิน ที่ล่าสุดแม่ก้อยได้ไปออกรายการร้องข้ามกำแพง เป็นคนหลังกำแพงเซอร์ไพรส์ทุกคน โดยแม่ได้จัดเต็มอุ้มท้องใหญ่รายการแบบสวยๆปังๆ โดยสาวก้อยได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า สวัสดีนี่แม่เองทายกันถูกไหมคะ พาลูกสาวมาออกรายการเครื่องหมายสี่เหลี่ยมร้องข้ามกำแพงครั้งแรกสนุกจังเลย เรื่องเซอร์ไพรส์คนขอให้บอก ดีใจที่ได้มาเป็นหลังกำแพงให้น้องรัก แอดมาดามมดนา คิดว่ามดจะทายถูกตั้งแต่ได้ยินเสียงก้อยแล้ว แต่ด้วยการหลอกล่ออันแยบยลของทุกคน และการเล่นมุกให้งงของก้อยทำให้นางทายไม่ถูกจาก 55,555 แต่จะบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การพยุงร่างเพนกวินท้อง 5 เดือนมาร้องเพลง แต่คือการหาชุดมาให้เข้ากับมาดามมดเขาเนี่ยแหละ ยากสุด เพราะไม่รู้ว่านางจะใส่ชุดเป็นอะไรมา พอเปิดกำแพงมาค่อยยังชั่วเราน่าจะมาจากดาวเดียวกัน แอดทีวอลส่ง Official เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีวอลส่ง